ความงดงามของมวลมนุษย์ที่สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขและสันติ คงเปรียบได้กับดอกไม้หลากสีที่สามารถเบ่งบานได้ในทุกพื้นที่ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรเสนอสารคดีพิเศษ บุหงาวรรณา ความหลากหลายที่ปลายด้ามขวานทอง วันนี้เสนอตอน พัฒนาคุณภาพชีวิตจากหัวใจ หน่วยพัฒนาสันติกับภารกิจหมู่บ้านเสริมสร้างสันติสุขในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ การปฏิบัติงานทั้งหลายเหล่านี้ ก็เพื่อให้ความช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ ได้มีความเป็นอยู่และคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นในทุกๆด้าน เช่น การศึกษา เศรษฐกิจ สังคม รวมทั้งปราบปรามและยุติการก่อเหตุของกระบวนการก่อความไม่สงบ ที่ทำให้ประชาชนในพื้นที่ ต้องอยู่ท่ามกลางความวิตกกังวล แต่ทั้งนี้ก็ต้องได้รับความร่วมมือจากประชาชนในพื้นที่เป็นสำคัญ ความเข้มแข็งของชุมชน ประกอบกับการช่วยเหลือจากภาครัฐด้วยความจริงใจ พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้จะกลับเข้าสู่ความสงบสุข เหมือนดั่งเช่นในอดีตที่ผ่านมาอย่างแน่นอน ดอกไม้หลากสีสามารถเบ่งบานได้ในทุกพื้นที่ที่มีความดีงาม เฉกเช่นดอกบุหงาวรรณา ความหลากหลายที่ปลายด้ามขวานทอง